ความวุ่นวายที่เขตบางพลัดค่ะบางกอกน้อยกรณีนับคะแนนการเลือกตั้งเมื่อคืนที่ผ่านมา เมื่อคืนยังมีอีกหนึ่งเขตค่ะที่ยังคงวุ่นนั่นก็คือเขตบางพลัดที่แม้จะได้ผู้ชนะอย่างขาดลอยอย่างพรรคก้าวไกลแล้วนะคะแต่ประชาชนยังคงติดใจเรื่องความโปร่งใสในการนับคะแนนเนื่องจากไม่มีการนับคะแนนต่อหน้าประชาชนค่ะประชาชนกว่าสองร้อยคนค่ะรวมตัวที่สำนักงานเขตบางพลัดเพื่อเรียกร้องให้นางสาวอาริยาเพ็งประเสริฐผู้อำนวยการเขตบางพลัดออกมาชี้แจงกรณีที่ไม่มีการนับคะแนนเลือกตั้งต่อหน้าประชาชนและไม่มีการประกาศคะแนนเลือกตั้งรวมของเขตบางพลัดทั้งที่มีการขนหีบบัตรเนี่ยเลือกตั้งเข้าไปภายในอาคารซึ่งตอนแรกเนี่ยประชาชนเข้าใจว่าเป็นการแอบนำบัตรไปนับคะแนนลับหลังค่ะจนเกิดความวุ่นวายค่ะมีการโต้เถียงกันระหว่างประชาชนนะคะที่มาสังเกตการณ์กับเจ้าหน้าที่ทั้งที่สำนักงานเขตบางพลัดนะคะและสำนักงานเขตบางกอกน้อยค่ะซึ่งเป็นสถานที่รวมคะแนนหลักจนกระทั่งเวลาประมาณตีสามนางสาวอาริยาเพ็งประเสริฐผู้อำนวยการเขตบางพลัดนะคะได้เดินทางมาถึงพร้อมชี้แจงว่าเขตบางพลัดเนี่ยเป็นหน่วยเลือกตั้งลูกของเขตบางกอกน้อยทำให้ที่สำนักงานเขตบางพลัดนะคะจะไม่มีลงคะแนนเสียงค่ะจึงไม่มีการนับคะแนนที่สำนักงานเขตนะคะแต่สำนักงานเขตเนี่ยจะทำหน้าที่เก็บหีบบัตรเลือกตั้งเนี่ยและรวบรวมคะแนนจากหน่วยเลือกตั้งย่อยที่มีการนับคะแนนที่หน้าหน่วยต่อหน้าประชาชนไปแล้วส่งไปให้หน่วยเลือกตั้งสำนักงานเขตบางกอกน้อยรวมคะแนนทั้งเขตที่สามสิบสามค่ะต่อมาเนี่ยนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพมหานครลงพื้นที่ด้วยตัวเองพร้อมชี้แจงว่าการที่จะนับคะแนนใหม่หลังจากปิดผนึกหีบบัตรไปแล้วนั้นนะคะต้องไปร้องกกต.ให้มีคำสั่งนับคะแนนใหม่ทางตนเองนะคะหรือผู้อำนวยการเขตไม่สามารถสั่งการได้เพราะเป็นอำนาจของกกต.ตามกฎหมายค่ะแต่ตนเองเนี่ยจะช่วยประสานทุกหน่วยงานอย่างเต็มที่เพื่อให้การเลือกตั้งโปร่งใสค่ะ